ม ถามมานั่งวันทองพองทั้งบักขุนสร้างปลางในมึงพ้องได้ขันอินดีบักผีสา มึงสิตกภาษาดอกวันนี้แน่นอน เอเอ ละนา มาบัดใดก็บัดสิขามัน ตั้งใจมาว่าสิมาฟันคอมันขาดกระเด็นเป็นตอนตอน แต่มันก็ทำบ่ลง ครั้งนี้ แน่นอนบาดนี้ พอจะมารักถึงบ้านอีวันท้องคันสู่ คอย แล้วก็นอนกอดแก้วเสียวใส่นายผาไทย ว่าละแผนกินได้สิเลือดดาบขึ้นเนื้อหมู บ่มีกลัวดอกพ้อยไผ่ ดอกโทษท่านสิมา หาต่อ หนึ่ง สอง สามเฮ้ย
ขอให้หยุดก่อนเท่ากันว่าบ่าวนะคุณแผน ขอให้ฟังคำจา มากันนั้น หยุดหยุดคุณพ่อ คุณพ่อว่าต้องขาเมวันทองดอกบาปได้แก่ผู้ทำกรรมได้แก่ผู้สร้างเพ่เป็นพระสนะเป็นมารดอกพ่อ
พ่อได้ยินลูกเบ้าเด้อลูกเบ้าผมก็เล่าดอกไข่มา ไข่มายังบ่เศร้าโมโหสั่งสิมาเราขวางไว้ ขั้นบ่ยินยอมให้พระบิดาขาแม่ให้พ่อฟันมันมุงพ่อให้สวงกะใจ ว่าละแผนจึงได้สิฟันนำดอกทั้งยำ หนึ่ง สองสาม เอาให้มันดอกป่านทำดอกหมานมงดอกทึง ผมเองไม้มันปั้นมือ ว่าที่ฟันข้อบักขุนช้างอีวันทองอีกแล้ว ข่าวครั้งนี้ลูกชายของผมในมาห้ามปรามผมไว้กุมารทองมิฉะนั้นมันจงตาย เดี๋ยวนี้มันได้นอนหลับทับจิต เหมือนกับว่าคนสิ้นชีวิตจิตดับ โดยไม่รู้สึกตัวว่าไผเข้ามาในบ้าน อย่าเถอะวันนี้ ขุนแผนจะต้องเพิกมหามนต์ออกจากวันทอง ให้วันทองลุกขึ้นมาพูดจาท่าที่กับผม ผมสิลักกับวันทองหนีจากบักขุนบ้านเลยทีเดียวครับ พ่อถ้าแผนมาแล้วน้อมาแล้วเสี่ยวมันผ้าคมผ้าคม ผมเสน่ห์ดีๆสิใส่เมียไปนอนซ่อนพระเจ้า เชิญท่อนทองท่านเอจัลฟันสองคอยมากันกันเมียชายตื่นนอน พ่อแต่แผนมาแล้วเที่ยวมาอ่านผ้าอาคม อมพี่พมดอกผีพลายสอยนางดอกข้า อม
ขันมาลาต้องหน่อยก็เลยนอนตะรุงเตือนขึ้นในฝันต่างแท้คุณสร้างให้สวยเปีย ขอให้พาพี่แก่คำที่มานั่งนอน ตอนนี้วันดวงขันละพี่เอ้ยน้องคุณ สร้าง เอ๊ะ วันทองสะแปลกใจเสียจริงคืนนี้วันทองฝันบดีฝันว่าไฟไหม้บ้านเฮือนซันจากสิเป็นก่อเขนเห็นอย่างยังบ่หูเลย พี่คุณสร้างมาแก้ความฝันในวันทองในค่ะพี่คุณสร้างค่ะ
เดี๋ยวนี้วันทองน่ะนึกว่าคุณสร้าง พ้องเขาน่ะปลุกขึ้นมา เอาเถอะพะเน่ถ้าหากว่าผมที่พูดเสียงไพเราะโมโหเหมือนกับคุณแผนพูดน่ากลัววันทองนี่จะไม่รักผมเพราะคุณแผนจากเขาไปหลายปีหลายเดือนแล้ว ผมสิทำท่าพูดเสียงให้เหมือนขุนช้างวันทองลงเนื้อเสือใจ โอ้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  วันทอง แม่ยอดกระหม่อมของพี่ช้าง วันทองฝันคืนนี้ฝันดีนักดีหนา หมายความว่าเจ้าที่ได้ของเก่าที่เจ้ารักที่หายไป นานนานปีก็จะกลับมาหาเจ้าตามเคยโอ้โห วันทองแม่ยอดกระหม่อมของพี่ช้างมาหลับมานอนกันเถอะนะมามา
และพอได้ยินบีเว้ามาบอกกล่าวและในฝัน ฉันก็ยังสงสัยละท่าที่ดอกข้า ข้าง ละขั้นว่าผัวคุณสร้างเสียงจ้ามาต่างต่างอดเสียงปากเบาเฮานี่บ่เสือใจ และต่างอดมือลูบไหลตามไหลอยู่ไผมา และต่างอดฟ้านอกของหอมกินกายพี่ชาย พอ เอ๊ะ ฉันแปลกใจจริง ขั้นว่าบัวคุณสร้างเสียงจ่าสมต่างเทโนพร้อมทั้งกินหายกายหอมผุงจังสีเอาล่ะเป็นจังให้กระสังมันมันผู้ใดมาขึ้นเงื่อนของวันทอง วันทองจะไปหาไฟมาซองเบิงสากร ละพร้อมแต่นางมาแล้วเนี่ยเนี่ยอยู่ในใจ ละนางที่ไปเอาไฟใส่ตะเกียงดอกมาไต่ ไผผู้มาในห่วงของบ้านาง โอ้ยเป็นตาหนาย เหลือกะมอยนอผู้ลายสิมา ขึ้น แม่นาหลวงเฮือนโอ้ยนาโอ้ยน้อยละนา มันเป็นผู้ใดมาคือน้องตองเงินกองวันทองนี่ความแปลกใจเสียจริง นี่ พี่แผนค่ะ มาคือน้องตองเงินกองวันทองมีธุระอย่างเราไปทราบจ้ะ พี่แผนมาคือน้องตองเงินของวันทองมีธุระอย่างไม่ทราบยะ
วันทอง ฟังให้ดี ฟังให้ชัด มันมีเหตุผลมันจึงได้ขึ้นลวงของตองเงินมา วันทองมันน่าจะทำเช่นนั้นเลยว่า ขุนแผนเนี่ยมาขึ้นห้องตองเฮือนของเจ้าเนี่ย มีความหมายว่าอะไร ขุนแผนคิดฮอดคิดถึงวันทองจึงได้ลวงห้องตองเฮือนขึ้นมาหาวันทองหรือหากว่าวันทองลืมพี่แผนแล้วหรือแก้วตาฮะ
เสียใจด้วยค่ะพี่แผน กลางคืนก็บอกฝัน กลางวันก็บอกเคยคิด บ่คิดให้คิดเสียใจดอกนะค่ะพี่แผนพี่แผนไปทางใดก็รีบไปเถอะนะเดี๋ยวฉันจะปลุกพี่คุณสร้างขึ้นมาพี่แผนสิลำบากนะคะพี่แผน
วันทองเอ้ยเจ้าทั้งลืมกระทนอไว้ทิมผัวแพงผัวเก่าเจ้าหักมีไม่ซ่อนสิเลือมอายผู้หำฮอน เจ้าหักมีกระทนอไม่ซ่อน ไม่ซ่อนจังพี่พอเคยเคียง เออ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  เข้าอยู่เถียงหัวนาว่าจังใดละเด้น้องสองเอาไปเก็บไผ่อยู่หานา คันหัวให้ทางพี่แผ่นก็ยังได้หอบ ทางพี่แผ่นก็ยังได้หอบคนขันเหลาน้องใส่เผาใส่เผา วันทอง เออ วันทอง ก่อนวันทองสิลืมขุนแผนน่ะขอให้คิดเบิ่งความรักของเราข้างหลังก่อนนะวันทองนะ
พี่แผนจ๋าพี่แผนเว้ากับ ที่เว้าเสียเสียเวลาเวลาซื่อๆดอกค่ะพี่แผนเนี่ยไปทางไหนก็รีบไปเลยเอาละฉันจะปลูกปีขุนสร้างขึ้นมาพี่แผนสิลำบากนะคะ
นะ วันทองอยากจะปลูกขุนช้างกันหรอกเลย
แมนค่ะ
เชิญ
ฉันจะปลูกผีขุนช้างขึ้นมาว่าจะเป็นจังไหนกับพี่แผน
ให้โอกาสในตอนนี้เลยอยากจะปลุกปลุกได้ตามสบายเชิญ
ละพร้อมในนั่งว่าแล้วที่ปลูกปีถอยพลัน ขอให้ท่านดีลูกละพี่เอ้ยน้องคุณ สา ปางไม่มีคนเขาในเงินละเยือนซอง เขาสิมาหานอหลักน้องพี่ขุนสาง ให้ตื่นนอนโอ้ ย นาพี่คุณสร้างค่ะพี่คุณสร้างพี่คุณสร้างลุกลุกลุกเจ้าหูบอกว่าเขาสิพาเมียหนีแล้วพี่คุณสร้าง อุ้ยพี่น้อง ปุ๊กจังไดก็บ่รู้ก็รู้ว่าพี่แผนแล้วไปเหตุจังใดนี่ถามแล้วก่อนพี่แผนไปเหตุปีคุณสร้างแนวใดแล้วจังบ่ตื่นนี่ฮะ
ก็ฉันบอกแล้วไง นั่นมีดมีดเอาไปขุดกระบาลของมัน มันกับพอตื่นดอก สามมือสามคืนกับพอตื่น
แม่นมีแผนสิเว้าจังใดวันทองก็บ่ไปแล้ว
สิไปก็คุณแผนหรือเปล่า
บ่ไปค่ะแม่นว่าสิขาวันทองก็ยอมตายนะคะพี่แผน
คนจังคุณแผนนี่ บ่ได้ง้อผู้ใดได้ล่ะ บ่ได้เลขต้องเอาด้วยกล ไม่ได้เดมอนต้องเอาด้วยนโยบาย พ่อจะแผนมาแล้ว น้องมาแล้วที่องค์บานผ้าของ ผ้าของ องค์ให้พ้องนักผีพลายซอยนางแต่เดี๋ยวนี้ เอา
ละพอแต่มาต่ำตองบ้านทอง โอ้ยกะใจอ่อน ละนั่งสิหอบผ้าหมอนนั่งสิคอนหอบผ้าไปนำคนละพี่บ่ไหล ไปก่อนเด้อพี่จางผมมาผู้เจ้าแข็ง ละเมียสิไปนำเขา ก่อนละเด้อละวัน นี้ เมียที่นี่ไก่เจ้าไปนำเอ้ยนอผัวเก่า เจ้าที่ให้นอยังย้อยบ่เห็นน้อง ถ้าตื่นนอนโอ้ย